สวัสดีพี่น้องป้องปายสวัสดีพี่น้องป้องปายก่อน จ๊ะเอ๋ก่อน จ๊ะเอ๋ยัง จ๊ะเอ๋ยัง จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋มา จ๊ะเอ๋ สวัสดีครับ เอาใหม่ เอาใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ จ๊ะเอ๋ <laughs> สวัสดีครับ ผมจะขี่รถผมแล้วนะครับ ผมจะขี่รถผมแล้วนะครับ ผมก็มีรถคันน้อยๆ ค่ะครับ ขึ้นเร็ว ขึ้นเร็ว สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน สวัสดีนะคะ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน หมู่บ้าน วันนี้คลิปนี้เป็นเพียงแนวทางนะพี่น้องเด้อ เป็นเพียงแนวทางประกอบการตัดสินใจเด้อครับ เป็นแนวทางเท่านั้นนะตอมเนาะ เออ จะไปไหนล่ะเนี่ย เป็นเพียงแนวทางนะคะ เมื่อวานนี้ใครรวย โอ้ย รวยฮานอยเมื่อวานมันเข้ารอบเช้าเยอะ แล้วก็รอบเช้าถูกโดนสามตัวตรงพี่น้อง รอบบ่ายมันขาดเคลื่อนแค่แต้ม จริงๆ แล้วมันถูกนะ แม่หมอไปตัดเลข จริงๆ แล้วเลขสี่ตัว แต่แม่หมอไปตัดออก จริงๆ นะ ลาวพัฒนาจะได้สามตัวตรงนะ เพราะว่าเลข ฝันไปว่าขับรถไปเลขกุญแจนะ แล้วกุญแจมันหายหาไม่เจอด้วย เลขกุญแจมัน 0475 0475 แล้วแม่หมอไปตัดออก แม่หมอตัดจับคู่ให้ซื่อๆ ถ้าตัดสี่ออกเอา 075 ใส่ด้วยกันก็ถูกสามตัวตรง โอ้ย เสียดายเมื่อวาน ได้สองตัวก็โอเคแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พอใจแล้วได้สองตัว มื้อนี้ มื้อนี้ละ มื้อเฮาสิรวยเนาะ อะตอมเนาะ วันนี้ละเนาะ เราจะปังๆ เนาะ ตอมเนาะ วันนี้ละเนาะ วันนี้ฮานอยอะ ฮานอยอย่างเดียวไม่ปวดหัวเท่าไหร่พี่น้อง เมื่อวานนี้ หลายอย่างโพดเลยปวดหัว <laughs> เนาะ เพราะว่าหลายอย่างโพดเลยปวดหัว เอาวันนี้วันเดียวฮานอยเลย ฮานอยแข็งๆ พี่น้อง เอาฮานอยแข็งๆ ฮานอยแข็งๆ เนาะ ฮานอยแข็งๆ ฮานอยแข็งๆ นะพี่น้องเด้อ กะใครชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ไม่ต้องตามเด้อ ไปประกอบการตัดสินใจเด้อพี่น้อง ฝันเบิด ฝันแต่ตัวเลข ฝันมันขึ้นห้องมื้อเช้าอีกแล้ว ยาวอันหลาดเลย ข้อยเขียนไว้แล้ว ซุมโทรมาขอแต่เช้าก็ขอแต่เช้าไปแล้ว แต่ว่ารอบเช้าเมื่อวานนี้มันเข้าทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัวตรงเลยนะ รอบเช้าเมื่อวาน หน่วยอาเซียน หน่วยเฮดดี หน่วยหลายๆ หลายหน่วยอยู่ มันซื้อไม่ทันแล้ว มัวแต่หลานมาซื้อเอาตอนเย็น แล้วก็มาได้ตอนรอบค่ำ ตอนรอบดึกเนาะ 2 ทุ่มครึ่งเนาะ เมื่อวานเราได้ 2 ทุ่มครึ่งกัน เออ ให้ผู้ใดบ่ได้เล่นฮานอยมาเอา 2 ทุ่มครึ่งอย่างเดียว กำไรเหลือกำไร เพราะแม่หมอเน้นให้แค่สามตัวเนาะ เน้นสองตัวให้แค่สามตัว ถ้าใครอยากได้สามตัวให้เอาจับเอาตัวที่เน้นไปใส่กันเนาะ ถ้าจับตัวที่เน้นสามคู่ไปใส่กันก็ถูกสามตัวนะพี่น้อง จับเป็นน่ะ มันอยู่ขึ้นอยู่กับดวงอย่างไร วาสนาเพราะท่านได้สามตัว เอา มื้อนี้เขาติได้สามตัวเนาะ ตอมเนาะ อัตตะกะเอผู้ชมดิ สวัสดีค่ะผู้ชมดิ สวัสดีค่ะเอาหอมผู้ชมอีกทีดิตุ๊ดติ้ว อาจจะเอ สวัสดีครับอาจจะเอไหมจะเอไหมจะเอไหม จะเอ วันนี้รวยๆไหมครับรวยไหมครับอาจจะเอไหมจะเอท่านผู้ชมไหม จะเอ สวัสดีครับไหมสวัสดีครับไหม จะเอขึ้นมาจะเอขึ้นมาจะเอขึ้นมาจะเอ สวัสดีครับยังสวัสดีครับยัง สวัสดีครับท่านผู้ชมยัง ขอให้รวยๆนะครับขอให้รวยขอให้รวยขอให้ปังขอให้รวยทุกคนนะพี่น้อง ขอให้รวยขอให้ปัง ถ้าได้รอบหนึ่งแล้วรอบสองรอบสามก็เอาพอใจในรอบที่ได้เนาะจะได้กำไรเยอะอย่าไปแทงหลายรอบแทงรอบรอบดวงเรามารอบไหนก็เอารอบนั้นเลย นั่นไปไหนอีกลานคอยย่างนี้อีกแล้ว อะตอมมาเร็วๆ ไปเล่นประตูแล้วพี่น้องยังดื้อ คนนั้นรถหน่อยเพิ่นน่ะ รถหน่อยร้านข่อยเบิ่งเด้อ เบิ่งรถหน่อยร้านข่อย ป้ายแดงคนนี้เนี่ย เพื่อนน่ะ ที่ออกมาเนี่ยรถน้อยร้านข่อยป้ายแดงนี่215เออ ก็มีอยู่ในฝันอยู่มีอยู่ในเลขค่ะคำอันนี้เลขคัดอยู่พี่น้อง215ไปไหนลูกไปไหนมานี่มานี่มานี่ ไปตัวคันไหนจะออกบอกยายคันไหนจะออกบอกยายเร็ว เอาคันไหนจะออกบอกยายเร็ว ให้ตรงกันไหมเร็วเร็ว เอาฮานอยชุดแรกพี่น้องสอดแทรกเนื้อหาไว้ในคลิป ก็ดูเอาเด้อพี่น้องเด้อเอาไปประกอบการตัดสินใจ มักกะซื้อ <coughs> มักกะตามบ่มักกะบ่ต้องตาม ก็ขอให้ทุกคนเห็นคลิปนี้ ให้ถูกให้ปังให้โชคโชคมันๆทุกคนเด้อจ้าให้มันๆรวยๆปังๆนะจ๊ะ767ว่ามันติมาวันนี้ได้767นั่น
ได้ดี
เพราะว่ามันกับ7กับ1ตัวเดียวกันเนาะ767มามื้อนี้แท้ละ เดี๋ยวกลับมาเพราะว่าตัวเลขแม่หมอถ้าวันไหนมันไม่ออกมันจะมาออกตามหลังตลอดเด้อพี่น้อง767ตัวเก่านะ767 7667 7447พันออกเด้7447พันออกเด้มื้อนี้ล่ะที่มาออก มื้อนี้ล่ะมื้อนี้ล่ะ มื้อนี้ล่ะที่หมานที่ปังที่รวย ก็ อธิษฐานพร้อมกันให้หมานให้ปังให้รวยพี่น้องวาสนาให้ได้3ตัวเด้อพี่เด้อ คอยได้3ตัวอีกเด้อคอยได้3ตัวปังๆในเดียว2 บาท 3 บาทก็ยังดีใจเนาะต้อมเนาะ ต้อมมาจะเอผู้ชมนี่ลูกมา มาซะเอท่านผู้ชมจะเอท่านผู้ชมเด้อมา
จ้า
จ้าไปจ้ากับใครเนาะจ้ากับโอ้ไปจ้ากับหยังลูกหลานข่อยเบิ่ง หลานข่อยไปจ้ากับปัน หลานข่อยไปจ้ากับปันขี้กือไหนไหนไหนจ้าเนี่ย เออจิ้งกือจิ้งเกลือ จิ้งกือมีแต่ตัวใหญ่ๆจิงกะอาชาเอยัง ไหนๆๆจ้าไหนไปจ้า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 กับเอาชุดที่สองพี่น้อง คันผู้ใดบ่อยากตามหลายก็ตามเฉพาะตัวที่แม่บ่วงก็ได้เด้อ อันที่บ่วงมันมักไปออกน้อยอื่นเนาะ ก็ตามเอาเบิ่งเอาเลือกเอา ก็โชคดีปังๆมันๆทุกคนเด้อให้ถูกให้ปังขอให้โชคดีเด้อพี่น้องเด้อ จริงก็คือ กิ้งกือ ตัวใหญ่คักแท้วะ กิ้งกือตัวใหญ่คักแท้วะ นั่นนั่นนั่นมาแล้วมาแล้ว ดูกิ้งกือตัวใหญ่ไต่มาแล้ว เว้ยดีดมดมดีดมดม กิ้งกือตัวใหญ่มาแล้วลูกมา กิ้งกือตัวใหญ่กิ้งกือตัวใหญ่ไต่ลงไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว มา ออกมา จะเอก่อน
ไม่
เฮีย ไหนกิ้งกือตัวใหญ่ ไปไหนกิ้งกือตัวใหญ่ กิ้งกือตัวใหญ่ไปแล้วไปแล้วกิ้งกือตัวใหญ่ไปแล้ว ครับหน้ากล้องก่อน สามชุดสุดท้ายพี่น้องเบิ่งเอา เลือกเอานี่เอาสอดแทรกไว้ในคลิปวิดีโอนะเบิ่งเพื่อความเพลิดเพลินมันเพลินใจชอบก็ตามไม่ชอบก็ไม่ต้องตามด้วยน้องขอให้ถูกขอให้หมานขอให้ปังกันทุกคนทุกคนเด้อ วันนี้ขอให้โชคดีทุกคนทุกคนหมานหมานปังปัง อันไหนที่เน้นบุทุนบ่หลายก็เอาเฉพาะที่เน้นก็ได้เด้อจ้า เฮ้ยกิ้งกือตัวใหญ่นั่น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 ไต่มาแล้วมันไต่มาแล้วนั่น เฮ้ย จิกใหญ่ๆยา อันนั้นมด มดมดมด มด มดตัวใหญ่กิ้งกือตัวโตเอ้ย ตัวใหญ่บ่กิ้งกือ โอ้ย ไปแล้วนี่ ฮะ หนีกิ้งกือแล้วหนีกิ้งกือแล้วหนีกิ้งกือแล้วจะไปไหนเนาะบัดนี้เนาะ จะไปไหน จะไปไหนลูกจะไปไหน ฮะ ไปเข้าบ้านไป เข้าบ้านไป กิ้งกือตัวใหญ่มันไปแล้วพุ่น พุ่นกิ้งกือไปแล้ว <laughs> อะไรก็ไม่รู้จ้า เออ มันคันใหญ่จ้ามันคันใหญ่จ้ามันคันใหญ่จ้า มันคันใหญ่รถคันใหญ่ เอาดูเอานะพี่น้องนะเสียให้ตามคลิป ตาดีได้กับตาไล่กับเสียเถอะเลวพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ ดูเอาดูเอา ฮะ อะไรเรียกใคร เรียกใคร เรียกใคร ฮะ ฮะ ไหนไหน ใจเอ๋ดีใจเอ๋ตาประจำตอมใจเอ๋ ไหนใครไปละ ใครมาละ